รถ Toyota GR YARIS GRMN 500 คันในโลกครับ 150 คันในประเทศญี่ปุ่น 350 คันในโซนยุโรปครับ GRMN เป็นรถ 3 สูบที่ขับสนุกและขับดีที่สุดกำเนิดเกิดมาจากรถ WRC ตั้งแต่ต้นกำเนิดครับ ราคาที่เขาขายอยู่ 5,999,000 บาท ลดแม่งไปเลย 500,000 ญี่ปุ่นบอกเอาไปเลย limited ขนาดไหน เอามาเมืองไทยกูก็ไม่ไหวแล้ว อยากได้เงินสดกลับประเทศ เอาไป 5,499,999 บาทครับ เอาไปเลยครับ GRMN คันละ 5 ล้านกว่า เบาะแม่ง bucket seat GRMN น่ะ โคตรเฟี้ยว Alcantara เกียร์ธรรมดา 6 speed หัวเกียร์ดำแดงนะครับพวงมาลัย Alcantara นะครับ โคตรบอกเลยโคตรตึงนะฮะ โคตรตึงคันนี้ ฝากระโปรงคาร์บอน wing หลังคาร์บอนนะฮะ หางหลังคาร์บอนนะครับ diffuser หลังท่อไอเสียซิ่งเบรกนะครับ เบรก GR Yaris ล้อ BBS Force นะครับ โคตรเฟี้ยวอ่ะ คันนี้โคตรเด็ด